สามเรื่องนี้หรือเปล่าที่คุณกังวลของเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่หนึ่งแบตเตอรี่จะใช้ได้นานไหมมีคนชอบถามผมว่าแบตเตอรี่จะใช้ได้นานไหมจะใช้ได้นานแค่ไหนผมก็บอกไม่ถนัดคุณก็ดูที่ผมทำงานจากด้านหลังนี้แล้วกันว่ามันตัดได้นานแค่ไหนผมตัดหมดเนี่ยประมาณสี่สิบห้านาทีสี่สิบห้านาทีคุณอาจจะมองว่ามันน้อยเป็นตัวเลขแต่คุณลองเดินกลางแดดดูแล้วถือของสี่สิบห้านาทีเดินไปเดินมาหรือวิ่งออกกำลังกายสี่สิบห้านาทีแบบต่อเนื่องไม่หยุดดูซิว่ามันนานไหมสองเครื่องกำลังจะไหวไหมถ้าคุณกังวลเรื่องกำลังเครื่องผมบอกเลยตัวนี้ ไหวแน่นอน คุณเอาความกังวลของคุณไปกังวลเรื่องใบมีดดีกว่าเลือกใบมีดที่ดีๆและคมๆรับให้คมและตัดหญ้า แบบนั้นจะดีกว่าสามต้องเป็นมืออาชีพไหมถึงจะตัดได้เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่หรือเครื่องตัดหญ้ามีคนมาคอมเมนต์บอกผมว่าผมตัดหญ้าไม่เซียนเลยผมจะบอกตรงนี้เลยว่าตัดหญ้าใครๆก็ตัดได้ขอให้มีแว่นตามีอุปกรณ์ก็ตัดได้เป็นพ่อบ้านแม่บ้านจับเครื่องตัดหญ้าเดินตัดได้ดูการตัดอย่างปลอดภัยแค่นี้คุณก็ตัดได้แล้วไม่ต้องมีความชำนาญหรือทักษะอะไรมากผมอยากจะบอกตรงนี้เลยข้อดีของการตัดหญ้าเองนะคุณไม่ต้องไปโดนพวกตัดหญ้าด้วยเครื่องกินน้ำมันมาตัดเดินทั้งวันเดินทั้งวันตัดทั้งวันเดินแช่ทั้งวันไปเรื่อยๆก็ยังไม่เสร็จสักทีค่อยๆตัดไปวันสองวันตัดเดินไปกินค่าแรงไปเรื่อยๆก็ยังไม่เสร็จสักทีเนี่ยข้างหลังเนี่ยผมตัดสี่สิบห้านาทีด้วยเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่และผมก็ตัดหญ้าไม่เซียนด้วย